สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ล้มได้ลุกได้แรมโบ้เล็ก up level แกร่งหวังดับความแรงโซเนอร์เซน ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 แรมโบ้เล็กเก็บฝันร้ายเปิดตัวพ่าย ONE รายการใหญ่เป็นบทเรียน พร้อมลุกขึ้นสู้ต่อหยุดความร้อนแรงของโซเนอร์ในคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 51 แรมโบ้เล็กมวยซ้ายเชิงดีวัย 20 ปีจากชัยภูมิอกหักพ่ายไฟเปิดตัวในศึก ONE รายการใหญ่ เร่งปรับปรุงตัวลุ้นกลับสู่เส้นทางชัยชนะ พบกับโซเนอร์เซนนักสู้หมัดหนักวัย 27 ปีจากตุรกีที่อยู่ในช่วงขาขึ้นโค่นนักชกไทยร่วงยกแรก 2 รายติดโดยทั้งคู่จะวัดแกร่งกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ในฐานะคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 51 ที่จะถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับแรมโบ้เล็กถือเป็นนักกีฬาคนแรกจากศึก ONE ลุมพินีที่ได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE แต่ต้องพบกับฝันร้ายในไฟเปิดตัวศึก ONE Fight Night 14 สแตม vs ซอยฮีที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาหลังพลาดท่าโดนอาวุธหนักของเอซาเทนพาวจอมบูวัย 33 ปีจากสหรัฐอเมริกาจนพ่ายน็อกในยกที่ 3 ไปอย่างน่าเสียดายทำให้ถึงตอนนี้แรมโบ้เล็กต้องพบกับความพ่ายแพ้ 2 ไฟติดหลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ให้กับฟาริยาอามินีปัวนักชกผู้ล่วงลับจากอิหร่านในศึก ONE ลุมพินี 22 โดยการกลับมาสู้ไฟต์แรกในปี 2567 จึงเป็นเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่แรมโบ้เล็กต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเองยังมีดีพอที่จะก้าวกลับไปกู้ชื่อในระดับโลกได้อีกครั้ง การออกไปเผชิญโลกกว้างครั้งแรกแพ้ให้กับเอซาทำให้แรมโบ้เล็กได้ประสบการณ์แปลกใหม่ติดตัวกลับมาเพียบโดยนักชกขวัญใจคนไทยพร้อมนำบทเรียนล้ำค่าดังกล่าวมาทบทวนปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวัน ผมไปชกศึก ONE แชมเปี้ยนชิพครั้งแรกต้องปรับตัวเยอะมากทั้งในเรื่องอาหารและการสื่อสารส่วนบรรยากาศที่สนามก็แตกต่างกันตอนชก ONE ลุมพินีมากถือเป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งหมดครับ ในไฟนี้ผมพลาดถูกเอซาชกจนจมูกหักตั้งแต่ในยกแรกทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกต้องสู้แบบระแวงไปหมดแต่ผมได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วหลังจบเกมผมคิดแค่เรื่องเอาข้อผิดพลาดมาปรับปรุงทำให้ตัวเองดีขึ้นในไฟต์ต่อไปเท่านั้นครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรมโบ้เล็กรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมาในตอนนี้คือการได้มีโอกาสมาฝึกวิชาเพิ่มเติมที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์โดยมี JP Gallagher โค้ชคนดังชาวสกอตแลนด์ช่วยดูแลและถ่ายทอดวิชาให้อย่างใกล้ชิด ไฟนี้แรมโบ้เล็กกลับมาบู๊ใน ONE ลุมพินีอีกครั้งโดยต้องเจองานยากอย่างโซเนอร์ที่กำลังฟอร์มเข้าฝักปิดเกมเร็วยกแรก2นักชกไทยทั้งก้องไกลและโอท็อปใน2ไฟที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้นแรมโบ้เล็กก็มุ่งมั่นพร้อมคืนฟอร์มแกร่งเพื่อหยุดความร้อนแรงของคู่ชกให้ได้ ติดตามชมแรมโบ้เล็ก vs โซเนอร์ศึก ONE ลุมพินี 51 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และรับชมทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 20:30 น.อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแรมโบ้เล็กด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ